สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจแล้วก็ YouTube พี่กัลนมแม่ค่ะ พี่กัลมาไลฟ์แล้วนะคะ วันนี้เรามีนัดกันกับการไลฟ์ให้ความรู้แล้วก็ตอบคำถามค่ะโดยวันนี้พอดีพี่กัลแชร์ เอ่อเพจของ Infection นะคะ เรื่องของภาวะมิสซี แล้วมีคุณแม่ค่อนข้างกังวลเยอะ พี่กัลก็กังวลนะ เออ ก็แบบรู้สึก เอ้ย เรามาไลฟ์กันเรื่องนี้ดีกว่า ว่ามีอาการยังไง แล้วมีวิธีการป้องกันยังไงบ้าง ที่พอจะช่วยได้ อ่ะ ต้องบอกว่าที่พอจะช่วยได้นะคะ ภาวะมิสซีจริงๆเราก็ได้ยินมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะ เออ คืออะไร ต้องบอกก่อนว่าคืออะไรนะคะ เพราะว่ามิสซีเนี่ยเป็น ภาวะที่เกิดการอักเสบของอวัยวะทั่วร่างกายหลายระบบ อ่า นะคะ พบได้ในผู้ป่วยเด็กที่หายจากโควิด โดยนะคะ เราจะพบอาการนี้นะคะ ตั้งแต่หลังจากที่เราติดเชื้อโควิดนะคะ หลังติดเชื้อโควิดเนี่ย สองถึงหก สัปดาห์ค่ะ อ่า สาเหตุการเกิดนะคะ ก็บอกว่าเกิดจากการตอบสนองของภูมิคุ้มกันต่อเชื้อไวรัสตัวนี้มากเกินไป อุบัติการเกิดนะคะ ก็คือพบบ่อยแค่ไหนนั่นเองนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะพบในเด็กที่อายุกลุ่มอายุเด็ก ห้าถึงสิบห้า ปีนะคะ เอ่อ มีอัตราการเสียชีวิตจากภาวะมิสซีเนี่ยเฉลี่ยเนี่ยร้อยละ สองถึงสาม นะคะ เป็นอัตราที่ สูงกว่า เด็กที่ติดเชื้อโควิดนะคะ ร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง หมายความว่ามีโอกาสเสียชีวิตมากกว่า เด็กที่ติดโควิดเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ แล้วก็พบในเด็กผู้ชายมากกว่าเด็กผู้หญิงนะคะ อุบัติการณ์การเกิดนะคะ อันนี้ข้อมูลจาก เว็บไซต์โรงพยาบาลเด็กนะคะ ข้อมูลณวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ หกห้า นะคะ อุบัติ การเกิด อุบัติการณ์การเกิดประมาณร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์สาม อ่า ก็พบไม่ค่อยบ่อยนะคะ อันนี้คือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ หกห้า นะคะ ตอนนี้เดือนเมษายนนะคะ ทีนี้ อ่า แพทย์จะดูยังไงว่าเป็นภาวะมิสซีหรือเปล่า อ่า นะคะ ภาวะมิสซีเนาะ ก็จะพบในเด็กที่ทบทวนอีกครั้งหนึ่ง เคยติดเชื้อโควิดนะคะ มีไข้สูงนะคะ หลังจากป่วยโควิด สองถึงหก สัปดาห์ ร่วมกับมีอาการตาแดง ผื่นขึ้น ท้องเสีย มือเท้าบวม ต่อมน้ำเหลืองโตค่ะ อ่า แล้วก็อาการน้อยหน่อยก็จะพบได้ก็คือเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ ตับไตวายค่ะ แล้วก็ถ้าแพทย์ตรวจเลือดก็จะพบว่าผลการตรวจเลือดค่าการอักเสบเนี่ย สูงขึ้นนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็แพทย์จะรักษาตามอาการนะคะ อาจจะมีให้สเตียรอยด์ด้วยนะคะ การ การพยากรณ์โรคก็คือมีได้ตั้งแต่รุนแรงจนถึง อ่า ไม่รุนแรงจนถึงรุนแรงนะคะ รุนแรงก็พวกช็อกนะคะ กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบนะคะ สมองอักเสบ อันนี้ที่ ที่เคยมีข่าวเราก็พอได้ยินกันมาบ้างนะคะ ทีนี้คุณพ่อคุณแม่ถามว่าแล้วหนูจะทำยังไงคะ ตอนนี้ใครลูกติดเชื้อโควิดแล้วบ้าง ใครมีใครติดเชื้อโควิดแล้วบ้างนะคะ ซึ่งพี่ในเห็นในเพจเนี่ยคุณแม่หลายท่านค่ะ ลูกติดเชื้อโควิด ติดทั้งครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเป็นห่วงเนาะ แล้วคุณแม่ถามว่าแล้วหนูจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่ทำได้หลังจากที่เราติดเชื้อโควิดแล้วนะคะ หลังจากหายติดเชื้อโควิด อ่า ช่วงระยะเวลานะคะ หลังจากหายติดเชื้อโควิดถึง หก สัปดาห์หลังหายเนี่ย สังเกตอาการค่ะ ถ้าลูกของคุณแม่มีอาการตามที่พี่กันบอกไป มีไข้ท้องเสีย มีผื่น มือเท้าบวมต่อมน้ำเหลืองโต อันนี้เลยนะคะ คุณแม่ควรพาลูกไปพบแพทย์ พร้อมแจ้งข้อมูลนะคะว่า เพิ่งหายจากโควิด อ่า หมอเขาจะได้วินิจฉัยได้ถูกต้องนะคะ ว่าเป็นภาวะมิสซีหรือเปล่า อ่า แต่ทีนี้บางคนก็ถามพี่กันว่า แล้วหนูจะป้องกันยังไงคะพี่กัน อ่า จะบอกว่าเพราะมิสซีถ้าเด็กเป็นโควิดแล้วเราจะป้องกันเนี่ยไม่ได้ อย่างที่บอกว่าสาเหตุการเกิดคือเกิดจากการตอบสนองต่อเชื้อไวรัสมากเกินไปนะคะ มันเกิดขึ้นแล้ว เราจะป้องกันไม่ให้เกิดไม่ได้ถ้าเราเป็นโควิดแล้ว สิ่งที่ทำได้คือป้องกันไม่ให้ติดเชื้อโควิด อ่า แล้วป้องกันยังไงคะ อ่ะ อันนี้เราไม่ต้องพูดแล้ว ป้องกันติดเชื้อโควิด เราก็ต้อง อ่ะ เว้นระยะห่างใส่หน้ากากอนามัย หมั่นล้างมือเนาะ อ่า ตามมาตรฐานเลยนะคะ ป้องกันเอาผู้ใหญ่เอาเชื้อไปให้ลูก อ่า อย่างเงี้ยก็ต้องป้องกันนะคะ แต่สิ่งที่ทำได้อีกคืออะไร อ่า วันนี้อยากจะบอกมากๆเลยค่ะ พอดี เอ่อ ได้รับความรู้มาใหม่ด้วยนะคะ คือ อ่ะ แน่นอนค่ะ ในเด็กที่อายุ ห้า ปีขึ้นไป การป้องกันที่ดีที่สุดตอนนี้คือ การฉีดวัคซีนป้องกันโควิดค่ะ มีการศึกษานะคะ บอกเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าแบบมั่วๆทั่วๆแบบมาเชียร์ให้ฉีดวัคซีนอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ มีการศึกษาบอกเลยนะคะว่า เอ่อ การได้รับวัคซีนนะคะ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะคะ จะป้องกันภาวะมิสซีได้ถึงร้อยละเก้าสิบเอ็ด อันนี้อธิบดีกรมอนามัยเป็นคนพูดนะคะ พี่แกไม่ได้พูด พี่แกไม่ได้กล่าวนะคะ อันนี้นะคะ หมายความว่าเด็กอายุ ห้า ปีขึ้นไปเราควรส่งเสริมให้ได้รับวัคซีนป้องกันโควิดนะคะ ก็เป็นไฟเซอร์ฝาส้มนะคะ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ของเด็ก ลูกพี่กันก็ฉีดครบแล้ว สอง โดสนะคะ อันนี้นะคะ แล้วทีนี้ในเด็กอายุน้อยกว่า ห้า ปีแล้วพี่กันฉีดวัคซีนไม่ได้ ทำยังไง อันนี้มีมาบอกด้วยนะคะ ซึ่งนะคะก็จะบอกว่า อ่ะ ตั้งแต่คุณแม่ตั้งครรภ์ มีใครตั้งครรภ์อยู่หรือเปล่านะคะ นี่นะคะ คุณแม่ตั้งครรภ์ที่ได้รับวัคซีนป้องกันโควิดครบ สอง เข็มนะคะ ทางงานวิจัยของ ซี ดี ซี อ่า นะคะ ซี ดี ซี เป็น เอ่อ ศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคติดต่อสหรัฐอเมริกานะคะ บอกว่าคุณแม่ที่ได้รับวัคซีนระหว่างตั้งครรภ์ค่ะ จะสามารถสร้างแอนติบอดีนะคะ หรือภูมิคุ้มกันเนี่ย ป้องกันโควิดให้กับทารกหลังคลอดนะคะ ซึ่งจะผ่านไปทางรกทางสายสะดือนะคะ ทำให้ทารกที่เกิดออกมาเนี่ยค่ะ ลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด ได้ถึง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่า อันนี้มีการศึกษาบอกเลยนะคะ ยังไม่พอ แล้วคุณแม่ที่คลอดออกมาแล้ว แล้ว แล้วพี่การหนูจะป้องกันยังไงลูกหนูยังไม่ถึงห้าปี ให้นมแม่ช่วยได้ และคุณแม่ก็ฉีดวัคซีนป้องกันโควิดค่ะ เมื่อก่อนพี่กันบอกว่าคุณแม่ที่ให้นมลูกนะคะ ไปฉีดวัคซีนโควิดนะคะ ลูกอาจจะได้ภูมิคุ้มกัน แต่ตอนนั้นไม่มีการศึกษารองรับค่ะ ตอนนี้เริ่มมีการศึกษารองรับแล้วนะคะ เมื่อวานพี่กันเรียนนะคะ กับคุณหมอสิริพัฒนานะคะ คุณหมอเด็กนะคะ คุณหมอบอกเลย มีเอางานวิจัยมาบอกเลยนะคะ บอกว่าตอนนี้มีการศึกษาแล้วนะคะ เป็นน่ายินเรื่องยินดีสำหรับคุณแม่ให้นมมากๆค่ะ มีประเทศอิสราเอลทำการศึกษานะคะ เขาทำการศึกษาในแม่ที่ให้นมนะคะ แล้วก็ตรวจภูมิต้านทานในน้ำนมแม่ที่ได้รับวัค-วัคซีนโควิดสองเข็มนะคะ อ่า เขาพบอะไรบ้าง เดี๋ยวจะบอกเลยนะคะ เขาพบว่ามี ไอ จี เอ ไอ จี จี นะคะ ตัวนี้เป็นพวกแอนติบอดีเนาะ ขึ้นสูง สูงขึ้น อ่า นะคะ โดยพบในน้ำนมแม่ อ่า เขาตรวจน้ำนมแม่นะคะ มี ไอ จี จี ไอ จี เอ สูงขึ้นนะคะ บอกว่าภูมิต้านทานที่ตรวจพบเนี่ย ระดับสูงนะคะ เหมือนกัน เหมือนคล้ายๆกับระดับคล้ายๆ เท่าๆกับการติดเชื้อโควิด หลังจากติดเชื้อโควิด อ่า นะคะ หมายความว่าเรารับวัคซีนไปใช่ไหมคะ วัคซีนภูมิคุ้มกันไปอยู่ในน้ำนมเพื่อให้ลูก ยังไม่พอเขายังไปตรวจน้ำลายกับอุจจาระเด็กที่กินนมแม่ที่ฉีดวัคซีนค่ะ ในน้ำลายกับอุจจาระลูกพบ ไอ จี จี ค่ะ แสดงว่าตัวภูมิคุ้มกันเนี่ยมันเข้าไปทางปากลูกที่กินนมแม่แล้วก็ออกมาทางระบบทางเดินอาหารก็คืออุจจาระ แสดงว่าลูกก็จะได้ภูมิคุ้มกันจาก จากแม่ที่ให้นม และก็ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด ดังนั้นค่ะ ตอนนี้คุณแม่ให้นม ใครยังไม่ได้ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด ควรไปฉีดซะนะคะ อ่ะ ห้าปีขึ้นไปพาลูกฉีดวัคซีนสองเข็มนะคะ ตั้งครรภ์ฉีดวัคซีนค่ะ แม่ให้นมฉีดวัคซีนค่ะ จะช่วยลดโอกาสการเป็นโควิด แล้วก็จะไม่เกิดภาวะมิสซี อย่างที่บอกว่าภาวะมิสซีป้องกันไม่ได้ ที่ทำได้คือสังเกตอาการ และไปหาหมอเมื่อมีอาการ แต่ที่ป้องกันได้คือป้องกันการเกิดโควิด ตามที่พี่กันบอกไปนะคะ พี่กันนะคะ ขอตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ